อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยแล้วแต่ใครจะจะ,จะคิดตีความอย่างไรเลยอะคะ่ะก็นัดว่าจริงๆก็ห้ามความคิดใครไม่ได้จริงๆนะคะแต่ว่าเออก็ก็ถ้าให้ให้พูดในวันนี้นะคะวันนี้ถ้ามีโอกาสาได้พูดแล้วนั้นก็ขออนุญาตแจ้งพี่ๆสื่อมวลชนน้องๆแล้วก็ประชาชนให้ทราบนะคะว่านัดเองก็ได้ยุติความสัมคัธ์กับคุณอ้ามแล้วค่ะหมายถึงว่า หมายถึงยึดที่ความสัมพันธ์ในความเป็นสามีภรรยานะคะก็มีความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน,นะคะ่ะขออนุญาตไม่ตอบในเรื่องของเหตุผลสาเหตุนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าการใช้ชีวิตคู่มันมีหลากหลายปัจจัยจริงๆนะคะแล้วก็เราได้พูดคุยตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นรับรู้กันทั้งสองฝ่ายแล้วก็แล้วก็จบกันด้วยดีนะคะด้วยด้วย ด้วยการพูดคุยที่ที่โอเคแล้วก็ขออนุญาตไม่ไม่ลงรายละเอียดว่าอะไรอย่างไรค่ะเขาขอเป็นเรื่องของคนสองคนที่คุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะก็สะพักรคัะก็สะก็สะพักแวค่ะอะไรนะจ๊ะความรู้สึกเหรอคะ ความรู้สึกของแฟนๆที่เขามีต่อนัทหรอคะเอาจริงๆนัทนัทก็เท่าที่นัทเห็นจากสิ่งที่นัทเห็นด้วยตาตัวเองก็คือเห็นถึงความรักความห่วงใยที่ทุกๆคนมีให้นัทจริงๆอะคะ่ะส่วนใหญ่จะเป็นจะเป็นคอมเมนต์แล้วก็ความรู้สึกดีๆที่มีให้เยอะมากๆคะ่ะนัทก็เลยรู้สึกว่าก็ต้องขอขอบคุณจริงๆคะ่ะสำหรับตรงนี้ ยงถึงบุคคลที่3เนี่ยอันนี้จริงๆมันนอกเหนือความควบคุมของนัดจริงๆนะคะก็ต้องก็ต้องทำความเข้าใจตัวนัดเองเนี่ยนัดค่อนข้างเข้าใจในทุกๆสถานการณ์เหตุการณ์ก็เลยคิดว่ามันเป็นธรรมดาที่คนจะตีความกันไปแต่ขออนุญาตแบบไม่ลงรายละเอียดนะแต่ว่าเอาเป็นว่านัดกัแบบคุณอ้ําได้คุยกันแบบตกลงกันเรียบร้อยแล้วค่ะใช่ใช่เป็นเพื่อนกันใช่ค่ะ ันนี้พี่นัดก็ไม่ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าเออมันก็แล้วแต่ว่ายังไงคือเอาเป็นว่ามันมีการพูดคุยแล้วจริงๆค่ะอ๋ะออค่ะประเด็นที่บอกว่าเหลเรื่องอย่าคือนัดก็ไม่ได้จดทะเบียนค่ะ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้อยากไม่ได้อยากจริงค่ะเพรไม่ได้จดค่ะค่ะโอเคค่ะเลือกแหวนขอแหวนโอเคค่ะสำหรับแหวนนะคะก็จริงๆอันนี้เป็นแหวนของคุณแม่ต่อคุณพ่อแหวนแต่งงานของคุณพ่อคุณแม่วงข้างในแล้ววงข้างนอกนี่เป็นแหวนของนันเองซึ่งเป็นแหวนที่มันคับกว่าคือซื้อตอนอายุแบบ แหววงแรกที่ตัวเองซื้อนะคะก็ก็มันหลวมาของคุณแม่เป็นวันแต่งงานของพ่อคุณแม่แล้วเราก็เลยใส่แหวนที่ที่เป็นไซส์ที่คับลงมาหน่อยกลัวหลุดก็เลยใส่เป็น3วงก็เลยเป็นพ่อแม่ลูกยู่ในนิ้วนี้ใช่ใช่ก็คือมันเป็นแหวนที่มันมีความทรงจําที่ดีอะค่ะเพราะว่านัดได้เห็นมันมาแบบเพราะว่าคุณแม่คุณพ่อแต่งงานตอนอายุ27มันน่าจะ50ปีขึ้นไปแหบวบนวงนี้มันมันเห็นอยู่ในตู้เซฟนานแล้วลว่าก็เลยเออรู้สึกว่า เราอยากเอามาใส่จังเลยแล้วเอ้ยเราใส่ได้ไหมเนี่ยแหวนแม่กับเราเนี่ยไซส์เดียวกันไหมพอใส่ปุ๊บอุ๊ใส่ได้ก็สําหรับเรื่องรูปภาพที่ลงเป็นเหมือนจะมีภาพขาวดําบ้างหรือว่าข้อความจริงๆแล้วค่ะรูปพวกขาวดำเนี่ยมันเป็นรูปที่นัดชอบอยู่แล้วแล้วนัดถ่ายไว้นัดชอบเพราะว่ามันเป็นภาพอาร์ตอะค่ะเราไม่ค่อยลงรูปขาวดำซะเท่าไหร่นัดว่าพอเราได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราได้ถ่ายอะไรที่มันเป็นภาพที่มันมุมมองแปลกๆบ้างอะที่ไม่ใช่แบบเดิมที่เราลง จริงๆมันไม่มีในยาอะไรทั้งสิ้นแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงทามิงนั้นพอดียืนยันว่าไม่มีอะไรที่เศร้านะคะเราก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเราแค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศเราอยากใช้ชีวิตตามปกติหรือแม้แต่ข้อความอ่ะนัดมองว่านัดเป็นคนที่เขียนอะไรที่ค่อนข้างมีอะไรแบบให้คนคิดแล้วเตือนตัวเองด้วยมันเป็นเหมือนปรัชญาความคิดมุมมองทัศนคติซึ่งนัดลงของนัดมาหลายปีแบบถ้าใครไปย้อนดูนี่ลงมาเป็น หลายหลายปีมากอะะร่วมเกือบ10ปีแล้วถ้าไปย้อนดูมันก็จะมีลักษณะที่แบบว่าคือนันอย่างนี้น,น,นัทมองว่าการที่เราอะได้อยู่กับปัจจุบันแล้วอยู่กับความรู้สึกที่มันพลังงานที่มันดีๆพลังงานบวกอยากให้อยู่กับลมหายใจใอยาเราอย่าประมากกทแตบชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับแบบเออมันเป็นเรื่องการมองโลกที่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแค่เขียนไปเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ไม่ไม่คิดว่าจะตีความ หมายถึงว่าตรงนี้แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเพราะว่าหลายๆคนให้กำลังใจแล้วก็เป็นห่วงค่ะสำหรับความรู้สึกหรือว่าจิตใจตอนนี้มีความสุขมากๆค่ะมีความสุขดีนะคะมีความสุขทางกายสุขท้งใจคือนัดโชคดีคือหนึ่งนะัดเป็นคนที่เป็นคนที่โชคดีที่มีคนรับ้างที่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบมองอะไร ค่อนข้างแบบง่ายๆบ,บวกๆแต่ไม่ได้ไหมายความว่าโลกสวยนะคะคือทั้าทุกคน,นมีทั้งชีวิตทั้งความสุขความทุกข์อยู่ในชีวิตอยู่แล้วแต่ว่านัดเลือกที่นัดจะมองในสิ่งดีที่ตัวเองมีอยู่นัดมีสิ่งดีๆอยู่ในรอบตัวนัดมากมายเพราะฉะนั้นมันทําให้นัดบบเดินได้อย่างแบบมีความสุขมีความสุขแบบจริงๆอเอาจริงๆคือ15ปีก็คือคบกัน5ปีแล้วก็แต่งงาน10ปี เราก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็มีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์มีทั้งสิ่งที่ต้องฝ่าฟันกันไปด้วยกันแต่ว่ามันไม่มีอะไรผิดเลยค่ะถ้าเกิดถ้าวันหนึ่งมันจะเกิดการที่เราจะต้องแยกย้ายกันเดินในสิ่งที่ที่มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เพราะฉะนั้นเน้นอยากให้มันเป็นเรื่องของความเข้าใจว่านัดมีความสุขแล้วนัดต้องขอบคุณกับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลยค่ะ มีน้ำตาไหมหรอเออนัดว่าน้ำตาเนี่ยมันมาหลายวาระโอกาสค่ะนัดบอกแล้วว่าชีวิตคู่มันไม่ได้มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ยิ้มอย่างเดียวมันต้องมีมุมที่ไม่ยิ้มหัวเราะร้องไห้แต่ว่าวันนี้นัดไม่ได้มีน้ำตาแบบที่เป็นเรื่องอะไรที่ไม่ดีแล้วอะ่ะมันเหมือนจะเป็นเรื่องที่แบบ มันมีความหมายในทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเครียดอะไรแล้วก็นัดมองว่าตอนนี้นัดมีความสุขเพออยู่กับปัจจุบันจริงๆค่ะซึ่งปัจจุบันมีความสุขสำหรับการวางแผนชีวิตใช่ไหมคะ mm hmm. ก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะตามความเป็นจริงคือเราใช้ชีวิตให้มันเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆไม่ซับซ้อน แล้วก็มีความสุขกับการที่เราได้ใช้ชีวิตในการทํางานอยู่กับคนที่เรารักเรามีอะไรคนที่เรารักต้งองเยอะแยะค่ะเพราะฉะนั้นมันก็มีหน้าที่ทํางานทํางานแล้วนัก็ยังรู้สึกว่าเรายังมีอะไรที่เราต้องทำอีกต้งองเยอะแยะค่ะก็เลยไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอะไรก็ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ,างงาคะ,ะสำหรับสุภาพนะคะนัดเองก็มีเนื้องอกนะคะเป็นเนื้องอกค่อนข้างแบบ ก็ค่อนข้างใหญ่แต่ว่าเป็นไม่อันตรายอะไรก็คือเขาก็ยังอยู่กับเราเนี้ยละค่ะเพราะว่านัทอะค่อนข้างจะเป็นคนแบบผอมมันก็เลยจะเห็นชัดหน่อยเพราะมันอยู่ท้องน้อยข้างล่างก็ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องผ่านนะคะก็ต้องขอ,ขอบคุณที่หลายๆลยท่านเป็นห่วงแล้วก็อยากจะให้แบบเอาเอาน้องออกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดีมันมีโปรเซสของนะัทที่จะต้องมอนิเตอร์ต่อว่าถ้าเกิดอ,อ,อีกะระยะหนึ่งที่เราเหมด หมดฮอร์โมนนะคะซึ่ง <c oughs> อฮอร์โมนว้าวุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <c oughs> แล้วก็ให้ไปแบบว่าพอถึงเวลานั้นถ้าเราจะเอาน้องเขาออกแล้วเขายังยังใหญ่อยู่ก็อ,ออกได้ก็จะค่อนข้างปลอดภัยแต่ถ้าเกิดช่วงเนี้ยังใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรก็อยู่กับน้องเขาไปก่อนแล้วก็ถึงเวลาเขาก็จะเล็กลงไปเองตามวันและเวลาตามวัยตามันหลายๆปัจจัยค่ะเพราะว่าหนึ่งคือนัด เคยผ่านการทำ IVF ทำแบบทำน้องแบบเด็กหลอดแก้วทำอะไรอย่างเงี้ยมันสี่รอบอะค่ะมันก็เป็นฮอร์โมนที่เราใช้มันก็เป็นการกระตุ้นอย่างหนึ่งให้มันจเจริญเติบโตขึ้นตอนนี้นะก็ปรับมารับประทานอาหารที่มันมีพืชผักมากขึ้นแล้วก็ปรับมาได้ปีกว่า2ปีซึ่งเห็นนัดแบบลีนลีเนี่ยมันเหมือนกับเราทานดีอะทานแบบไม่เนื้อสัตว์มาพอ <c oughs> โนะแล้วก็ พอเราทานดีก็เหลือเรื่องนอนละเอาปรับเรื่องนอนลงมาให้เร็วขึ้นนัดว่ามันอยู่ที่หลาย,ลายอย่างเราก็สุขภาพจิตถ้าเกิดเรามีสุขภาพที่แข็งแรงทางกายและใจนะเชื่อว่าเดี๋ยวมันผ่านไปได้มองความรักยังไงนะคะสําหรับนัดนัดมองว่าความรักเป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะคะทุกคนควรจะมีความรักค่ะแล้วความรักอยู่กับเราตลอดเวลานะคะอยู่ตลอดเวลานั่นคือตัวเราเองเมื่อไหร่ที่เรารับตัวเอง เราสามารถที่จะรักคนอื่นได้เราก็แล้วเราก็รู้ว่าจริงๆอ่ะเรามีสิ่งที่ดีๆอยู่รอบตัวเราเยอะมากนะคะนั่นคือความรักความปรารถนาดีอยู่ที่เราจะเห็นอยู่ที่เราจะมองหรือเปล่าบางทีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าความรัก,กรมันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะแล้ววันนี้นัดอยากจะบอกว่านัดขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจทั้งน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะคะ,ะ,คะแล้วก็ประชาชนทุกๆคนที่ให้ความรักนัด แล้วก็เพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนที่รู้จักและคนที่ไม่รู้จักแต่เขามีความรักให้เรานั่นแหละค่ะความรักนี้มันส่งมาถึงนัดแล้วมันทาให้ความรักมันขับเพื่อนไปด้วยพลังงานที่ดีๆก็เลยอยากจะขอขอบคุณนะคะสําหรับทุกกาลังใจทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกอย่างดีเสมอค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะขอบคุณทุก รักทุกคนเช่นกันนะคะ